ผมบอกเลยว่าผมก็จะเป็นราชา AK ให้ได้เลยครับผม <laughs> เจอตัวตึงว่ะผมเจอตัวตึงสิงคโปร์ว่ะเฮ้ยทุกคน เขามาว่ะเขามาว่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ อุ้ย ที่ไหนเนี่ย อุ้ยมีคนด้วยเอ้า รู้ไหมว่าเธอ เอ เค ครับ เฮ้ย เฮ้ยลูกสอง ดาวหนึ่ง เอา ผมไม่มีจับครับกระสุนเบี้ยวมากเลยครับ เอ้า ก็แม่นอยู่นะ อืมก็ได้เรื่องอยู่นะ เอ เค อ่ะ ผมบอกเลยว่าผมก็จะเป็นราชา เอ เค ให้ได้เลยครับผม <laughs> เดี๋ยวนะ รอบรอบที่แล้วเพิ่งบอกว่าจะเป็นราชา sniper ล่าสุดกูจะเอาราชา เอ เค แล้วด้วย เหมาเหมาเหมาทุกตำแหน่งครับช่วงนี้ เออว่ะมีทุกอย่างยกเว้นจับฮะ ไม่มีกิบมือว่ะทุกคน เป็นเศร้า เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเนาะ ข้านไปใส่ดิ มันขึ้นยังไงครับทุกคนตรงเนี้ย ข้างหลังเหรอ ใช่ปะ เอ้า เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีคนล้านผมอ่ะ โอ้โหเอ้ยเป็นตาหน่ายเด้อสูเด้อ โอ้โห เป็นตาหน่ายคักสู สึกลาด ผมโดนลาด แต่ผมบอกเลยว่าผมจะฆ่าเขาให้ได้ครับทุกคนไม่ต้องห่วง แขนเปื้อนต้องล้างแขนครับไม่ต้องห่วง แต่เรามาดูดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ย เอ เค ผมจะยิงหัวได้สักกี่หัวครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะยิงได้ทั้งหมดกี่หัวสำหรับปืน เอ เค ของเราเนี่ยฮะตอนนี้ได้มาสี่คิวเหลือสามสิบเอ็ดตัวฮะไป ลุยกันต่อเดินเอาดีกว่าเนาะ เดินเอาปลอดภัยกว่า
เนี่ยฮัลโหล
อะไร
กลับไทยยัง
ยังยังเดี๋ยวกำลัง
ไม่มีทีมไม่มีทีม
ไม่ว่างเดี๋ยวผมผมกำลังอัดคลิป เอ เค อยู่เดี๋ยวผมอัดคลิป เอ เค เสร็จเดี๋ยวผมกลับไป ก็แบบจะยิงแต่หัวพี่เข้าใจป่ะ
อืมโอเคพี่
<laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวผมเป็นราชา เอ เค ก่อนพี่
วันไหนอะ
ก็วันนี้แหละ
จริงเหรอ
เนี่ยกำลังโอ้ผมยิงหัวก่อนเกมนี้ผมจะยิงแต่หัว เอ เค ผมอะ
ทำไมมันเป็นง่ายจังอะ
ธรรมดาอยู่แล้ว อาร์ ไอ พี เขาก็แต่งตั้งตัวเองขึ้นมางั้นแหละ
อ๋องั้นพี่ก็แต่งตั้งเลยพี่หมูราชาเอเค
ไม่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 พี่มันง่ายไปผมจะต้องผมจะต้องทำให้รู้สึกว่า อาร์ ไอ พี เนี่ยจะต้องยอมรับในตัวผมเฮ้ยพี่ มันกำลังมันกำลังจะเก็บไอวอลมันกำลังจะเก็บ airdrop พี่
โอเคพี่
เอ้ามันขับรถออกพี่ผมก็นึกว่ามันจะเก็บของ มันขับรถหนีผมพี่แน็กเฮ้ยมันลงมาจอดมันจอดมันจอดพี่มันจอด เฮ้ยมันเป็นพี่
สู้ๆพี่เพื่อเป็นราชาเอเคให้ได้สวย
แตกหนึ่ง ก็มาดิ ก็มาดิเก่งเหรอเก่งมากป่ะ เก่งมากป่ะเก่งมากป่ะ อ่าแตกหนึ่ง อ่าเพื่อนตายนะเพื่อนตายนะเพื่อนอุตส่าห์มาชุบเพื่อนอุตส่าห์มาชุบอ้าว ผมเจอตัวตึงว่ะผมเจอตัวตึงสิงคโปร์ว่ะเฮ้ยทุกคน ถ้าผมฆ่าตัวนี้ไม่ได้ผมจะเป็นราชาไม่ได้ครับ ผมเจอตัวตึงสิงคโปร์ว่ะ เอ้าตัวตึง มันง่ายจังอะโลกอะไรเนี่ย เอาเมื่อกี้ยังตึงอยู่เลย เอ้า เมื่อกี้เขายังตึงเสียผมอยู่เลยทุกคนเอาบทเขาจะแตกง่ายก็ง่ายง่าย อ๋ออย่างวะ ไม่เป็นไรครับผมผมจะเป็นราชา เอ เค ได้เลยครับไปต่อฮะ เมื่อกี้ได้มาอีกหนึ่งหัวเนาะ อ่าอ่าสะดุ้งไปดิสะเดิดสะเดิดแถวแถวบ้านผมเรียกสะเดิด นี่ไงแตกไปดิ โอ้ยไม่หัวปะโท โอเคสวย
พี่หมู
ครับพี่
เป็นเอเคยังเป็นราชายัง
ยัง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 ได้หัวอยู่ยังหัวอยู่พี่ ยังหัวแบบไม่ยังไม่หยุดพี่ยังหัวเรื่อยๆพี่ ได้ได้ เอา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 อย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง ลำบากว่ะ ยิงไม่โดน โอ้ย เออเอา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  ยิงกูซะรัวขนาดนี้ไม่ฆ่ากูเลยล่ะ ข้างล่างน่าจะไม่มีใครชุบหรอก ดาวสอง ดาวสองดาวสอง น่าจะไม่มีใครชุบนะ เราจะเข้าวงก่อนนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือมัน มันอันตรายเว้ยถ้าสมมติว่าเราจะจอแจ๊กไอ้สองตัวนั้นเราจะเข้าวงกันก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยโอเคไม่มีใครชุบสวย สองป้อมเลยว่ะ แย่ละ ไอ้วอลเหลือสี่ลูกครับสองป้อม เล่นยากละ เออเล่นยากว่ะสงสัยจะไม่ได้เป็นราชา เอ เค แล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้เป้าเบลโอ้โหเป้าเบล โอ้ทุกคนเป้ามันเบลอ่ะ สวยตัวนี้มีตัวเดียวแน่นอนครับไม่ต้องห่วง มีตัวเดียวเหรอฮะมีตัวเดียวป่ะ ฮะ มอบไม่ต้องมอบไม่ต้องมอบไม่ต้องมอบขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวเขารู้ มันไม่ติดว่าเมื่อกี้เป้าเบลนะโดนแล้วโดนแล้วโดนแต่โดนแล้วเราเนี่ย ไปครับ เราจะไม่หยุดยั้งนะครับเราจะไปเรื่อยๆครับเฮ้ยเดี๋ยวรอรอวงก่อนรอวงก่อน เฮ้ย โอ้โหไม่โดน โอ้ยได้อยู่ตัวก็ยังดีแต่ก็โดนหัวไปนัดนึงอยู่นะโดนหัวไปนัดนึงอยู่ เฮ้ยราชา เอ เค ราชา เอ เค เฮ้ยชุบปากไอ้บอปึ๊บปั๊บปึ๊บจับปั๊บจับปั๊บเฮ้ยออกมาเด้ออกมาเด้ สายเทกระสุนอยู่แล้วครับ เอาแตกหนึ่งเอาแตกหนึ่ง กระสุน กระสุนพร้อมยายาได้อยู่ยาพร้อมมันออกขวาหนึ่งฮะซ้ายเนี่ยซ้ายอยู่หลังบันไดดูแล้วซ้ายอยู่หลังบันไดขวาเนี่ยสิมันตี้เดียวกันฮะ อ่ามันตลกนะตายนะตายนะลูกนะ แล้ววงบีบเลยนะ อุ้ยเกือบฟุกนะมึงโดนหัวเมื่อกี้ละฮาเลยนะพี่น้อง อ้าวหัวเต็มเต็ม ตรงนี้ครับตรงนี้ต่อเลยครับต่อต่อตรงนี้ เฮ้ยหลบหลบ เรียบร้อยราชา เอ เค มาว่ะมาว่ะวันนี้ มาว่ะพลทหารหมูอ่ะกับยศของเขาแสนสองตำรวจเอกครับผมกับการเป็นราชา เอ เค ฮะ เขามาว่ะเขามาว่ะเอ้ยเฮ้ยได้อยู่ แปดพัน damage ทุกคน แปดพัน damage ยิงไปสิบเจ็ดตัวได้มาสิบสองหัวพลาดห้าหัวฮะยิงพลาดห้าตัวครับผม ยิงพลาดห้าตัวฮะ เฮ้ยถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ครับถือว่าได้อยู่เฉียบ ว่าเฉียบ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู